ระวังภัยไซเบอร์ ช่วงที่3ของรายการนะครับเป็นช่วงระวังภัยไซเบอร์นะครับในตอนที่แล้วนี่เราพูดถึงเรื่องภัยร้ายบนคอมพิวเตอร์มีอะไรบ้างนะฮะเรียนรู้กันไปแล้วใช่ไหม
ครับ
จำได้ไหมครับเด็กๆ
จำได้
จำได้แต่ไวรัส <laughs> จำได้แต่ไวรัส
ใช่จำได้แต่ไวรัส
<laughs> แต่ไวรัสมีอะไรบ้างเดี๋ยวเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่ง
อือฮึ
นะครับ มาตอนนี้ครับเราจะพูดถึงภัยร้ายที่อยู่บนโทรศัพท์มือถือกันบ้าง
มือถือ
น่ากลัวไหมเด็กๆชอบเล่นมือถือ
มือถือ
มือถือนี่มีภัยร้ายและภัยร้ายเนี่ยอาจจะน่ากลัวกว่าบนคอมพิวเตอร์ด้วยนะ
เหรอมือถือ
จริงไหมกลัวไหมกลัวไหม <laughs> ไม่กลัว
รีเซ็ตเครื่องได้
เด็กๆไม่ฮะ reset เครื่องได้นี่เป็นไงadvance ละนี่นะฮะ
รีเซ็ตมันก็ยังไม่หาย
ภัยร้าย บนโทรศัพท์มือถือเด็กๆคิดว่ามีเกี่ยวกับมีอะไรบ้างคล้ายๆบนคอมไหม
มี phishing
phishing มีหลอกลวงมีเพราะว่าหลอกลวงเนี่ยจะหลอกบนคอมพิวเตอร์จะหลอกบนอินเทอร์เน็ตจะหลอกบนอุปกรณ์อะไรก็ได้หลอกทางโทรศัพท์ยังได้เลยบนโทรศัพท์มือถือน้องแพทคิดว่ามีไวรัสไหมครับ
มีครับ
มีเนาะเพราะว่าโทรศัพท์มือถือก็เปรียบเสมือนกับคอมพิวเตอร์ชนิดหนึ่งถูกไหม
ครับ
บนคอมพิวเตอร์มีไวรัสได้บนมือถือก็มีไวรัสได้
ใช่
แล้วไวรัสบนคอมพิวเตอร์กับบนมือถือเนี่ยลักษณะคล้ายๆกันเลย นะถ้าเป็นพวกไวรัสชนิดที่แบบว่าทำให้เครื่องทำงานหนักขึ้นเนี่ย พอใส่เข้ามาปุ๊บเนี่ยนะมันก็จะแบบ แพร่กระจายไปทั่วเครื่องเราทำให้เครื่องเราอืดทำให้เครื่องเราทำงานหนักร้อนกินแบตนะแต่บนมือถือเนี่ยอันตรายกว่าบนคอมพิวเตอร์ เพราะอะไรรู้ไหม
ไม่รู้
เข้าง่ายกว่า
ไม่เข้ายากพอๆกัน แต่บนมือถือเนี่ยอันตรายกว่าเพราะว่าอะไรเราสแกนจ่ายปุ๊บปิ๊บปุ๊บปิ๊บเราโอนเงิน
อ๋อเราสแกนจ่ายบนมือถือ
เราซื้อของออนไลน์ ใช่ไหมทุกวันนี้นะเราทำธุรกรรมทางการเงินบนมือถือกันเยอะขึ้นถูกไหมครับ
นั่ง
ครับ
มันทำให้ในเนี้ยสามารถโอนเงินถอนเงินออกจากบัญชีเราได้ด้วยมันเลยตกเป็นเป้าของมิจฉาชีพไงมิจฉาชีพบอกโอ้งั้นเราโจมตีมือถือดีกว่าเพราะถ้าเราโจมตีได้เราอาจจะดึงเงินออกจากบัญชีเขาได้แสดงว่าภัยร้ายบนมือถือเนี่ยร้ายแรงมากๆสามารถขโมยเงินเราหมดบัญชีได้เลยนะ
ใช่
หมดตัวได้เลยเคยฟังข่าวไหม ที่เขาแบบว่าโดนหลอกอ่ะ โดนหลอกแล้วก็กลายเป็นว่ามีแอปอะไรก็ไม่รู้ติดตั้งเข้ามาในมือถือเราแล้วก็สุดท้ายเนี่ยโอนเงินเราไปออกมาหมดเลย
นั่นคือทำไมพี่จะเอาแอปที่เก็บตังค์พี่ไว้ในมือถือแต่พี่จะเล่นเกมใน iPad แล้วก็ให้เขาหลอกใน
อ๋อ
iPad
อ๋อเหรอ
ก็จะได้ไม่เสียตังค์
โอ้นี่เป็นวิธีการที่ดีมากๆเลยนะครับคือย้ายเครื่องนะฮะให้ไปโดนหลอกอีกเครื่องหนึ่งแทนนะฮะแต่การไม่โดนหลอกเลยจะดีกว่าไหมลูก <laughs> ดีกว่าไหมครับ <laughs> คุณจะไปแบ่งเครื่องนั้นให้โดนหลอกแล้วเครื่องนี้ไม่โดนหลอกทำไมเดี๋ยวมันก็ลุกลามมาอีกเครื่องหนึ่งอ่ะ
น่าจะดีกว่า จริงด้วย
จริงไหม
จริง
เพราะฉะนั้นเราต้องระแวดระวังใช่ไหมครับ
เพราะใช้เน็ตเดียวกัน
อือฮึ
มันใช้เน็ตเดียวกันใช่มันอยู่ในวงเดียวกัน
แล้วก็ต้องระวังเน็ตปลอมด้วย
เน็ตปลอมคืออะไรอ่ะ
ใน Flipper Zero ไง
มันจะเป็นเน็ตที่
ฮะ
ปกติเน็ตบ้านเราดีมาก
อ่า
ทีเนี้ยเน็ตปลอมอ่ะมันจะแบบใช้ได้แย่มากอ่ะ
อ่าโอ้
แบบเหมือนมี 2 อยู่ 4G อ่ะ
แค่เรากดเข้าไปปุ๊บเราก็สามารถโดนดึงเข้าไป
อ๋อ แล้วเขาจะหลอกให้เราไปเชื่อมต่อเน็ตปลอมอันนั้นเหรอ
สมมุตินะเราอยู่ที่ข้างนอกอะแล้วเราไม่มี
ครับครับ
hotspot แล้วเราก็กดไปที่เน็ตมั่วๆแล้วก็เข้าได้อะ
มันอ๋อมันจะมี Wi-Fi อยู่ตัวหนึ่งที่ไม่มี password ทำให้เราสามารถเข้าได้ฟรีเข้าไปแล้วเป็นยังไง
ใช่ ใช่ ก็จะโดนดูดข้อมูลไป
โอ้โห
ในมือถือหมดเลย
นี่โอ้ยเดี๋ยวอีกตอนหนึ่งจะมาเล่าให้ฟังว่าเขาดูดไปได้ไงแต่มีอย่างนี้ด้วยแต่วันนี้เราจะเรียนรู้กันประมาณนี้ก่อนว่าภัยร้ายบนโทรศัพท์มือถือแบ่งออกเป็นกี่ชนิดบ้างนะครับที่น่ากลัวที่สุดคือหลอกลวง
ใช่ 100 กว่าดอล ใช่
เพราะว่า ไม่ต้องไปหลอกเทคโนโลยีไม่ต้องไปสรรหาวิธีการปลดล็อกอะไรให้วุ่นวายหลอกที่จิตใจหลอกที่ความคิดของคนอันนี้ง่ายที่สุดเดี๋ยวเราจะไล่เรียงไปทีละตอนจากนี้ไปนะครับในแต่ละสัปดาห์นะครับจะเล่าให้คุณผู้ชมได้ฟังว่าแต่ละวิธีการเนี่ยเขามีวิธีการมาแบบไหน แล้วสุดท้ายเนี่ยถ้าเราจะพลาด จุดอ่อนที่เราจะตกเป็นเหยื่อของภัยร้ายเหล่านี้บนอินเทอร์เน็ตนะครับจะเป็นแบบไหนได้บ้างเราจะไล่เรียงทีละตอนบอกให้ละเอียดเลยเพราะรายการเรามีเวลาตั้ง1 ปีเราไม่ต้องกลัว
ใช่
<laughs> เรายังมีเวลาอีกเยอะ
แต่บางที แต่บางที
ใช่ถึง
ใช่ไหมฮะ
มันอาจจะไม่ทันก็ได้นะ
2025 เลย
ไม่ทันเลยเหรอ1 ปีนี้ต้องพูดได้ทุกเรื่องแล้วล่ะนะไม่น่าจะพลาดเรื่องใดเรื่องหนึ่งแล้วล่ะ
อืม ถ้าไม่ทันนี่ก็ไม่รู้จะทำไงละ
อาทิตย์ละตอนอาทิตย์ละตอน
แต่วันนี้ช่วงที่3ของเรานะครับหมดเวลาแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ